สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแอน สิเรียมทนไม่ไหวโผล่คอมเมนต์แอนนา นาตาชาหลังสูญเสียพ่อและแม่ในปีเดียวกัน เรียกว่าปีนี้ถือเป็นปีแห่งการสูญเสียคนสำคัญในครอบครัวก็ว่าได้สำหรับแอน นาตาชาเปลี่ยนวิถีหลังเมื่อวันที่สี่กันยายนที่ผ่านมาเธอได้ออกมาโพสต์ภาพคุณแม่ครั้งสาวๆเป็นภาพขาวดำโดยไม่มีข้อความใดๆขณะที่ เฟซบุ๊ก น้าของแอนนาได้ออกมาแจ้งข่าวร้ายครั้งนี้ของครอบครัวว่าพี่อนงคุณแม่ของแอนนา นาตาชาเปลี่ยนวิถีรักษาโควิดอยู่เกือบสองเดือนเมื่อคืนจากไปอย่างสงบขอให้ดวงวิญญาณของพี่นงไปสู่สวงสวรรค์ครับผมเสียใจจริงๆผมเป็นน้าเป็นพี่ของแอนนาจะดูแลหลานและไตตันเท่าที่จะทำได้ผมเองก็กำลังต่อสู้อยู่กับโรคภัยที่เป็นอยู่หนักหนาเหลือเกินหนักที่สุดในรอบสิบปีเกลียดไอ้โควิดนี่จริงๆพระคนใกล้ตัวไปไม่รู้เท่าไหร่แล้ว หลังจากนั้นแอนนา นาตาชาโพสต์แล้วครั้งแรกหลังคุณแม่อนงเสียชีวิตจากโควิดโดยงานนี้เธอก็ได้โพสต์คลิปวิดีโอลงอินสตาแกรมส่วนตัวซึ่งเป็นคลิปของคุณแม่ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาร่วมแสดงความเสียใจกับเธออย่างมากมายรวมไปถึงนักแสดงอย่างแอน สิเรียมก็ได้เข้ามาคอมเมนต์หลังแอนนาสูญเสียพ่อและแม่ในปีเดียวกันโดยสิเรียมก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจว่าเสียใจด้วยนะแอนนาเข้มแข็งนะคะขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ